ได้ดื่มน้ำเย็นๆแล้วรู้สึกดีชะมัด แต่จิบเบียร์นิดหน่อยจะดีกว่าไหมนะ
สวัสดีครับ ชื่อแมนครับ พากย์เป็น Shane ครับผม
ผมได้ยินมาว่าคุณสร้างบ้านให้แพม นั่นช่างมีน้ำใจจริงๆ คุณรู้ไหมผมเองก็ต้องการเงินสักแสนหนึ่ง
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ งงๆครับแบบเฮ้ยเราได้รับเลือกให้พากย์เป็น Shane อะไรเงี้ยครับ ดีใจครับ
คุณต้องการอะไรจากผมกัน เงินเหรอ ผมจะให้ทองกองใหญ่เลย ถ้าปล่อยให้ผมอยู่คนเดียว
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจครับที่ได้เข้ามาพากย์ในนี้ แล้วก็รู้สึกว่าตัวละคร Shane นี่ก็เป็นตัวละครที่ท้าทายดีครับ
ผมยังไม่โตพอที่จะควบคุมชีวิตตัวเองได้ขนาดนั้น ผมมันก็เป็นแค่ เศษดินไร้ค่า ที่ถูกพัดไปตามสายลม ผมมาที่นี่บ่อยๆ และมองลงไป แต่ผมกลัวมาก กังวลมากเลย เหมือนที่เคยเป็นอยู่ตลอด
ก็อยากจะ บอกอยากให้ทุกคนลองโหลดมาเล่นกันเยอะๆครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ แล้วก็อีกอย่างที่อยากจะฝากก็คือ เอ่อ จง มอบพิซซ่าให้ Shane ฟรีเดี๋ยวนี้ไม่งั้นคุณจะถูกเอ่อสาปให้ตกหลุมรัก Shane สองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติครับผม